บ้านอื่นใกล้ๆกันลูกหลานใครๆเขาก็ไปเยี่ยมกันทั้งนั้นนะมีแต่ลูกเรานะ ไม่ได้ไปเตรียมของจะไปทำบุญร่วมกันเตรียมอาหารไว้ให้เรากินเตรียมโน่นเตรียมนี่ไว้ให้เราไปบอกท่านวินาทีนั้นบอกไม่ไปลูกเอ้ย มันกระชากใจกันเกินไป
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกล้าดี Variety รายการที่ปลุกความกล้าและศักยภาพของทุกคน เพื่อความเข้าใจโลกและการพัฒนาตนเอง กับซีรีส์ช่วงที่หนึ่ง คำครูบาอาจารย์ค่ะ ที่เราได้น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว ที่มีเนื้อหาเข้ากับยุคสมัยใหม่ เพื่อการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างปกติของพวกเรากันค่ะ และวันนี้นะคะเราได้นำเสนอข้อคิดธรรมะเกี่ยวกับการดูแลพ่อแม่เมื่อเราอยู่ห่างไกลท่านค่ะ บางทีนะคะคุณอาจจะอาศัยอยู่ในจังหวัดอื่น หรือประเทศอื่นที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยเจอพ่อแม่ได้ยาก แน่นอนค่ะว่าการทำงานไกลบ้านอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีรายได้ที่มั่นคงและมีรายได้ที่สูง สามารถดูแลพ่อแม่ดูแลลูกๆได้อย่างสบาย แต่ก็ทำให้คุณอดทนต่อความคิดถึงและความห่วงใยท่าน วันนี้ค่ะ หลวงพ่อทัตตชีโวท่านจะมาให้หลักคิดหลักปฏิบัติในเรื่องการทำงานไกลบ้าน ดูแลพ่อแม่ให้มีความสุขได้อย่างไร รับรองเลยค่ะว่าคำตอบของท่าน คุณจะมองเห็นทางออกของปัญหาอย่างแน่นอน ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยค่ะ
ลูกเอ้ยสิ่งเหล่านี้นะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะหลวงพ่อตอบยากแต่เดี๋ยวนี้นะมือถือก็มีนั่นแหละจะไลค์จะแชร์อะไรกันก็มี ยุคนี้มันง่ายแสนง่ายอยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้สิที่น่าเป็นไง รู้อยู่ว่าช่วงนี้นะป่วยไข้อะไรไหมถ้าป่วยไข้งั้นต้องติดตามทีติดตามทีเลยไม่ว่าจะเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องขับถ่ายเรื่องตื่นเรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของท่านเช็คหมดเลยตรงนี้ต้องทำเพราะว่านั่นคือสายใยสัมพันธ์ ระหว่าง พ่อแม่ลูกตรงนี้สำคัญเพราะว่าในยามป่วยยามเจ็บยามไข้ ถ้าไม่ติดตามดูแลกัน ตรงนี้ผิดหวังมากๆตรงนี้ต้องทำความเข้าใจนี่เรื่องหนึ่ง เรื่องที่สองวันสำคัญของท่านตรงนี้ขาดไม่ได้คือถ้าจะไปด้วยตัวเองได้ยิ่งดีแต่ถ้าไปไม่ได้ต้องจัดการอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าให้ดีต้องจัดการล่วงหน้าด้วยเช่นวันเกิด วันประสบความสำเร็จเรื่องนั้นเรื่องนี้ของเขาในอดีตเอามารำลึกเอามาทบทวนให้ท่านฟังว่าอ๋อเราไม่ลืมเลยนะความดีอย่างนั้นอย่างนั้นที่ท่านเคยทำกับเราความดีอย่างนั้นอย่างนั้นที่ท่านเคยทำที่โน่นที่นี่มันได้ตรึงตราอยู่ในใจของเรา นะ แล้วก็ ยิ่งความดีเหล่านั้นนะที่ท่านเคยทำเอาไว้นั่นนะพอเราระลึกได้ไม่ระลึกเปล่ายังได้ไปทำเช่นท่านตั้งกองทุนอะไรไว้ไปเสริมด้วยเลยหาเรื่องที่จะสร้างบุญเพิ่มขึ้นให้แก่กันและกันถ้าสิ่งเหล่านี้นะมันจะทำให้เกิดความรู้สึกว่า เออมันใกล้กันไม่ห่างหรอกลูกวันสำคัญทางศาสนาทางขนบธรรมเนียมเช่นวันขึ้นปีใหม่วันสงกรานต์ วันเข้าพรรษาออกพรรษาวันเหล่านี้เนี่ยเราเองเนี่ยควรไปและถ้าไปวันนั้นไม่ได้จริงๆควรควรควร ควรไปล่วงหน้าและถ้าไปล่วงหน้าก็ไม่ได้ลูกเอ้ย บอกให้รู้ล่วงหน้าก่อนนะไม่ใช่ไปบอกเอาพรุ่งนี้ถึงวันแล้วแล้วไม่ได้ไปโถ แม่เตรียมของไว้แล้วเตรียมของจะไปทำบุญร่วมกันเตรียมอาหารไว้ให้เรากินไปบอกท่านวินาทีนั้นบอกไม่ไป ลูกเอ้ย มันกระชากใจกันเกินไปเพราะฉะนั้นเวลาท่านเห็นลูกหลานคนอื่นเข้าไปเยี่ยมกันนะเดี๋ยวท่านโดนถามนะ สิ่งเหล่านี้ถ้าไม่คำนึงถึงใจนะในความรู้สึกความผูกพันกันให้ลึกซึ้งจริงๆนะเดี๋ยวเราทำพลาดเพราะฉะนั้นต้องบอกให้รู้ตัวถ้าไม่บอกให้รู้ตัวคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้แล้วระมัดระวังเพียงแค่นี้แล้วเราจะรู้สึกว่าท่านกับเราเนี่ยอยู่ไม่ห่างกันเลยแม้คนละประเทศต่อให้ข้ามทวีปด้วยก็ยังรู้สึกว่าใกล้กันแค่เอื้อมมือเท่านั้นเองรักกันข้ามขอบฟ้าเขาเขียวเสมือนอยู่หอแห่งเดียวร่วมห้องตรงนี้เอง ฝากไว้ด้วยนะ
ทำงานไกลบ้านดูแลพ่อแม่ให้มีความสุขได้ด้วยการใช้เทคโนโลยีการสื่อสารให้เป็นประโยชน์ทั้งการโทรศัพท์วิดีโอคอลคุยกันเป็นประจำ หนึ่ง ติดตามดูเรื่องสุขภาพให้ถี่ในเรื่องของปัจจัยสี่ต้องครบ สอง ให้ความสำคัญในวันสำคัญของพ่อแม่วันเกิดงานบุญทบทวนรำลึกความดีของท่านให้เกิดเป็นความประทับใจและชักชวนกันมาสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกัน สาม หาโอกาสไปเยี่ยมท่านหากไปเยี่ยมท่านไม่ได้ต้องแจ้งท่านล่วงหน้าค่ะเพื่อให้ท่านเตรียมใจไม่กังวลหากเราทบทวนวิธีการปฏิบัติเหล่านี้ให้ครบแม้อยู่ห่างไกลก็ยังรู้สึกว่าใกล้กันค่ะ สำหรับข้อคิดธรรมะเรื่องทำงานไกลบ้านดูแลพ่อแม่ให้มีความสุขได้อย่างไรที่หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะท่านได้มาให้หลักคิดหลักปฏิบัติและทางแก้ไขปัญหาในการดูแลพ่อแม่เมื่ออยู่ไกลบ้านนะคะโดยการใช้เทคโนโลยีในการดูแลพ่อแม่เมื่ออยู่ห่างไกลค่ะหมั่นโทรหาท่านบ่อยๆวิดีโอคุยกันแบบเห็นหน้านะคะติดตามในเรื่องของปัจจัยสี่และสุขภาพของท่านนะคะพยายามจัดสรรหาเวลาไปเยี่ยมท่านตามโอกาสสำคัญไม่ว่าจะเป็นวันเกิดงานบุญ และก็หาเรื่องให้ท่านนะคะทำบุญสร้างบุญให้ท่านได้ปลื้มใจค่ะสิ่งเหล่านี้ก็สามารถสร้างความสุขให้กับท่านเมื่อเราอยู่ไกลบ้านได้แล้วค่ะสำหรับช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์นะคะบุคคลท่านนี้ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อค่ะท่านก็ได้นำเอาหลักธรรมคำสอนของหลวงพ่อจากความเป็นต้นแบบในเรื่องของมงคลชีวิตความดีสากลรักในการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมและก็ส่งต่อความรู้ธรรมะที่ได้จากหลวงพ่อค่ะไปสู่บุคคลอื่นๆส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
มองไปถึงธรรมะหัวข้อแรกที่เราประทับใจหลวงพ่อเลยนะก็คือมงคลชีวิตท่านนี่ใช้เวลาในการที่จะมาบอกในเรื่องของมงคลชีวิตเนี่ยดียังไง ศึกษาไปต่างๆตั้งแต่แต่ละมงคลเนี่ยเป็นปีนะแล้วก็ได้หนังสือมาหลายเล่มได้เทปมาหลายม้วนเลยทีเดียวนะครับก็ประทับใจในเรื่องของมงคลชีวิตมันก็จะเป็นมงคลชีวิตกับเราด้วยหัวข้อธรรมหนึ่งที่ประทับใจก็จะเป็นความดีสากลไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาด ระเบียบ สุภาพตรงต่อเวลาแล้วก็สมาธิอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพูดถึงกี่ครั้งเราก็จะมองในเรื่องของความดีสากลที่ทุกคนปฏิบัติได้ไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธด้วยเคยไปแนะนำในเรื่องของความดีสากลให้ เพื่อนๆหรือนักศึกษาที่เป็น ศาสนิกอื่นเขาก็รับได้แล้วเขาก็ชื่นชมในในหลักธรรมนี้หรือว่าอย่างล่าสุดธรรมะที่หลวงพ่อจะเมตตาเล่าให้ลูกๆในองค์กรฟังอย่างเงี้ยนะครับท่านมองไปในเรื่องของการมอง กัลยาณมิตรการคบคนนะดูการดูคนอย่างเงี้ยให้พิจารณาง่ายๆเลยว่าถ้าคนที่ ให้ในสิ่งที่ให้ยากอันเนี้ยเป็นคนน่าคบหรือว่าคนที่ทำให้เราในสิ่งที่ทำได้ยากอย่างเงี้ยเออคนเนี้ยเป็นคนที่หลวงพ่อบอกว่าน่าคบไอ้คนที่ทนในสิ่งที่ทนได้ยากเนี่ย อันนี้ก็สุดยอดสามลักษณะคุณลักษณะของมิตรที่น่าคบที่หลวงพ่อท่านจะมองให้เป็น step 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 นี่คือคุณธรรมที่หลวงพ่อพยายามที่จะสอนพวกเราเราก็ได้เอาคำสอนของหลวงพ่อ ธรรมะของหลวงพ่อที่ท่านย่อยมาให้พวกเราแล้วเนี่ยเผยแผ่ให้กับทุกคนได้รับฟังนะครับแล้วก็บางทีเราอยู่ใกล้ชิดอะไรเงี้ยท่านก็อาจจะฝากไปถึงลูกๆเนี่ยครับก็จะเป็นสื่อกลางตรงนี้ด้วยแล้วในฐานะที่เป็นครูเป็นอาจารย์เนี้ย อะไรก็ตามที่มันเราเห็นลูกศิษย์ของเรา หรือว่าหมู่คณะเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยครับตรงกับหลักธรรมข้อไหน เราก็จะได้แนะนำตรงนี้ให้กับเขา นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เรามองแล้วว่า เป็นธรรมะที่เป็นสากล แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโชคดีเหลือเกินตัวเองก็ได้ฝึกฝน ตนเอง อย่างที่เป้าหมายเนี่ยอย่างน้อยๆเราเองเนี่ยไม่เคยทำให้คนอื่นเดือดร้อนเราก็พยายามที่จะเดินตามรอยครูบาอาจารย์ไปถึง เป้าหมายนั่นก็คือเราจะต้องแบบ ละชั่ว ทำดีให้มากที่สุดแล้วก็ทำใจของเราให้ผ่องใสเข้าถึงธรรมะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นถึงว่าสามสิบแปดปีที่เข้ามาแล้วเนี่ยมันคุ้มเหลือเกินมันคุ้มขนาดที่บอกว่าอย่างที่กลับไปถึงคำสอนที่หลวงพ่อให้เมื่อไม่ไม่นานมานี้ ที่บอกว่าเราเนี่ยสามารถที่จะให้ในสิ่งที่ คนอื่นให้ยาก ได้ เราทำในสิ่งที่เราคิดว่าคนอื่นทำได้ยากได้เราเนี่ยสามารถที่จะทน ในสิ่งที่ทุกคนเนี่ยคนอื่นๆเนี่ยทนได้ยากได้เพราะว่าเราถูกหล่อหลอมจากหลวงพ่อไงและเราทุกคนนี่แหละประกาศตัวเลยได้ว่าเราเป็นบุคคลที่ทุกคนคบได้
ในช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์ค่ะ กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวีระสุภะนะคะ ที่ท่านได้เดินตามรอยเส้นทางการสร้างบารมีกับหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ได้นำธรรมะจากท่านในเรื่องของมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ ความดีสากล แม้กระทั่งการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา รักในการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม และที่สำคัญนะคะ เป็นคนที่น่าคบ เป็นมิตรแท้กับตนเอง และก็เป็นมิตรแท้ให้กับคนอื่นค่ะ ไม่เอารัดเอาเปรียบใครค่ะ ตั้งใจทำความดีของเราให้เต็มที่ และก็พร้อมส่งต่อความรู้ธรรมะที่ได้จากหลวงพ่อทัตตชีโวนะคะ ไปถึงผู้อื่น เห็นเส้นทางการสร้างบารมีของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวีระสุภะแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถดึงเอาหลักธรรม คุณธรรมต่างๆค่ะ มาปรับใช้กับตัวเองได้เพราะธรรมะต่างๆนะคะ จะทำให้เราเนี่ยเดินไปตามเส้นทางบุญได้อย่างไม่ติดขัดค่ะ เป็นการปิดอบาย เปิดสวรรค์ให้กับตัวเองด้วย หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัย มีคำถามในการดำเนินชีวิต หรือหัวข้อธรรมะที่ต้องการคำขยายนะคะ สามารถส่งมาได้ที่ช่องทางนี้ค่ะ เราจะหาคำตอบมาให้กับท่าน และที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องรายการกล้าดี Variety เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆ ธรรมะโดนๆค่ะสำหรับวันนี้รายการกล้าดี Variety ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ